ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่สามแปดมาตามโค้งสุดท้ายแนวทางเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่จิฟันธงโค้งสุดท้ายตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็เข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
ตามโค้งสุดท้ายได้ปะเนี่ยปู
<laughs> โค้งสุดท้าย
สุดท้ายแล้วบ่
ค่ะโค้งสุดท้าย
มันมีวันที่สิบสี่แล้วนี่เนาะ
ค่ะย้ำย้ำโค้งสุดท้ายแล้วปู
<laughs>
เอาเน้นเน้นเอามันเน้นเน้นแล้วปุ้ยมัน มันดังเสียงปังในวัดเฮา
เนาะ <laughs>
เป็นก็สองเจ็ด
อืม
สองเจ็ดสองแปด
บนบนนั่นปู
เออนี่บนนี่
บน
ว่าห่างกันนี่เด็กที่แปด
อืม
สองเจ็ด ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลยเก้าสองเจ็ด
สองแปด สี่เจ็ดเอา
เก้าสองเจ็ดตัวเดียวเลย
อืมเดี๋ยวปูเดี๋ยวจดจะเข้าก่อน เอาให้สเมียนจดนะปู
ตัวเดียวแค่นแค่น
เลขาสิจดบ่ทัน
บน
เออเอออันนี้เรื่องนี้เลย
บนเก้าสองเจ็ดนะคะปู
เออเออเออลักลักร้อยเก้านี่มาใส่ตัวเดียว
สองเจ็ด
เอา
ได้คู่เดียวเนี่ยเก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดเลยเนาะปูเนาะ
ตัวร่องกันเนี่ยสองแปด
สองแปด
อืมอืม
เท่านั้น
อืม
สี่เจ็ดเด้อปู
สี่เจ็ดเด็กปู
สี่เจ็ดเด่นบ่นี่ปู
บอบอบอบเด่นออก
บ่ บ่เด่น
เขียน
นี่สองคู่เดียวนี่
เขียนเลยเขียนเลย
สองเจ็ดสองแปดลักร้อยเก้าตัวเดียว
อืม
ค่ะอืมเป็นเก้าสองเจ็ด
อ่าฮะ คือคือคือเขาเน้นเน้นที่สองเจ็ดสองแปดเนาะปูเนาะ
เก้าสองแปด
เออนั่นแหละ
อืม
นี่ก็นี่ มันหลายสูตร
อ่า เอาคัดคัดสูตรเน้นๆเลยปู
ได้สูตร นั่นแหละมันได้คู่เดียวเป็นเก้าสองเจ็ดเนี่ยไม่ใช่ไหม เจ็ด
เรียกมันก็ดีเด้เนาะ
หนึ่งมาหันนี่ดีกลางมาเจ็ดทั้งบนทั้งล่างนี่มาเจ็ดกับแปดทั้งบนทั้งล่างหนึ่งวัน
อืม
ยังมาโอ้ยได้ชื่อทั้งบนทั้งล่างบันใช่ไหม
อืม
อืม
จนจะเก้า มาไปศูนย์เจ็ดกับศูนย์มาศูนย์ จนก็มาศูนย์ศูนย์สาม จนเก้ากับสอง ศูนย์สาม มาศูนย์ นี่มามาเจ็ดกับแปดคือเก่า
ค่ะ
ค่ะอืม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
อืม
เรียกที่เจ็ดกับแปดนะงวดนี่
ถ้าถ้าวิ่งนี่คือวิ่งติดเจ็ดกับแปดเนาะปูเนาะ
นั่นแหละติดซุ่มกับบ่มีซุ่มกับบ่ถืออีก
ถ้าถ้าซุ่มถ้าบ่มีซุ่มนี่คือว่าบ่
เนี่ยบ่มียังอยู่นี่เนี่ยเดี๋ยว
บ่ต้องลงทุนเนาะปู
เดี๋ยว
ค่ะ
อ
นี่
ค่ะ
ืม
นี่
อ๋อค่ะ
นี่เจ็ดกับแปดนั่น
ค่ะ
อืม
หนึ่งกับศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์กับสามเห็นไหม
อืม
บ่ติดเจ็ดกับแปดก็บ่ถืออีกเลย
แต่ปติดตัวนี้คือว่าให้ว่าบ่ถือ
อืม
ได้รวดนะมัน
เลยเนาะปูเนาะ
ค่ะ
มาทั้งบนทั้งล่าง
แต่มาเครื่องบนเครื่องบน
ค่ะ
นี่แหละสูตรสูตรตัวมันติดติดนี่นี่ช่วงนี้นี่ผู้ให้
อืม อืม
นี่
สูตรสูตรเจ็ดตัวบ่
บ้านนี้บ้านนี้มาที่มาสามตัวเลยบ้านอยู่นี่
ค่ะ
โอ้อยู่นี่มาสามตัวแล้วเนาะปูเนาะ
มาเข้าแล้วก็หลอด เก้านี่
สูตรหลอก
สองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด มันเป็นเลขบนเลขล่างก็
เรียกบนนี่
เลขบนค่ะเลขบนชุดบน
โอ้บน
เจ็ดได้หกตัวเพิ่นว่าหัน
อืม
ว่าเอาแต่สามตัว เพิ่นมาเบิ่งอยู่นี่เพิ่นบ่มีหกบาทนี่
อืม
เลขสี่แต่สิบแปดซื่อ
อืมเอาหันปูได้
นี่
เมื่อละตี ไอ้ก็เบิ่งในช่องก็ได้เด้อ
เบิ่งใหญ่อยู่ดิ
พรพระรวยสุพระรวยแหม่มพระโชคค่ะ
จากเบิ่งอยู่
ค่ะ
สาม มันมาลัง สามขึ้นสามแปดตัวเดียว
ค่ะ
ได้คู่เดียวเท่านี้วันนี้
โอ้ ล่างนะบ่ปู
สามแปดเนาะค่ะปู
นี่ล่างสามแปดตัวเดียวเนีย้นๆเลย
โอ
อืมเน้นๆเลยอืม
สามแปดตัวเดียวนี่
ค่ะ
อืม
สามแปดเม็ดเดียว
ได้เท่านั้นบ่บ่ได้ไปหลายตัวหรอก
อืม
ตัวนี้ก็มาแปด แปดสอง
อ่ะ
นี่เท่านั้นเลย นี่สองตัวเดียวนี่
ค่ะ
อืม
ว่างกับแปดนี่นี่
ค่ะ
หก
อืม
หกเจ็ด
อืม
ห้าศูนย์ห้านี่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเดียว สอง เกินมาบน
อืม
ค่ะ
มาสองตัวเดียวบนเลย
อืม
นี่นี่นี่หกกับแปดนี่มาตัวหนึงอีก
ค่ะ
อืม
ว่างกับหกกับแปดมาแปดนี่
อืม
อืม
เดี๋ยวห้ากับเจ็ด
ค่ะ
หกเจ็ด
อืม
ห้ากับเจ็ดศูนย์ห้า
อืม
อันนี้ก็ห้ากับเจ็ด
อืม
เก้าเจ็ด
อืม
สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
หกกับแปด
ค่ะ
แปดตัวเดียว
เป็ดตัวเดียวมันใจเป็ดตัวเดียวเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ยมาใส่ แปดตัวเดียวเลยบน
อืม
อืมปูมันใจแปด
อืม
แปดแปดตัวร่องกับกับเจ็ดเท่านั้นเก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดไม่ใช่
อืม อืม
อืม
นี่นี่ตัวนี้นี่ มาตัวนี้ นี่ มาอยู่ เนี่ยสองตัวเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สองตัวเดียวแปดมาหันเห็นบ่หัน
อืม
ค่ะ
นี่ก็หก ห้า
อืม
ตัวเดียวสอง
ค่ะ
นี่เท่านั้น
อืม
สองแปดสองเกตเท่านั้นแหละปูเนาะ
นี่สองนั่นละ
ปู อืมผู้ผู้ผู้สิมักเล่นเนาะสามเจ็ดสามแปดได้
นั่น นี่เท่านั้น
อืมค่ะ
อืม
นี่สูตร หนึ่งศูนย์มาหันนี่
อืม
ค่ะ
บันมันพันมาเป็นนี่มาเจ็ดพันเป็นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสอง
อืม
อืม
ตัวเดียวกับเจ็ด
อืม
ค่ะ
ตัวเดียวนี่คือเจ็ดเข้ากันเจ็ด
ค่ะ
อืม
ว่าหันกันนี่นี่
อืม
เขามันเขาหนึ่งเขา
หนึ่ง
ตัวนี้ก็หนึ่งตัวนี้ก็หนึ่ง
อืม
ห้าก้อนตัวนี้ก็ศูนย์ตัวนี้ก็ศูนย์
อืม
ค่ะ
หนึ่งก็ศูนย์
อืม
ศูนย์ด้วยกัน เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองมาเจ็ดอีเนี่ยเรียกลัง
ค่ะเรียงรางยังไงก็มาเก็ตมัน
อืม
มาเจ็ดนี่มันเขาเจ็ดนี่ก็เจ็ด
บ่ปู
เมื่อเมื่อเบิดแล้วชุ่มเนี่ย <laughs> ไม่เท่านั้นแหละ
อืม ล่างนี่จังได้ก็ติดเจ็ด
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่นี่แหละ
อืม
บน
ค่ะ
มามาหันก็มาหนึ่ง
อืมแปด
นี่ก็มาหก นั่นแหละ
นี่สูตรสูตรเจ็ดโตมาสามโตมีเจ็ดกับแปดแล้วตัวใดอีกตัวหนึ่งปูเก่าบ่
เออเก้าแล้วเก้าลักลอยมันเอาเก้าลักลอยลงมันเก้าลักลอยมัน
เก่า อืมเก่าลักลอย อืม
นั่นแหละไม่ใช่นั่น
เจ็ดตัวมาสามตัว
อืมแปดนี่แหละ
อืม
อืม
สองเจ็ดสองแปดนี่นี่เรียกไปป้ากว่าไป
ให้ว่าถ้าผู้มักเมยมักแลนเนี่ยเจ็ดกับแปดนี่บ่เสียเงินเนาะปูเนาะ
โอ้ บ่เสียเงินเลย
ส่วนส่วนตัวปูนี่มักแปดอย่างปู
มักสองเจ็ดสองแปดตัวนี้แหละ
อ๋อสอง
ลักลอยเก้า
อืม
เจ็ดสอง
ลักลอยเก้าว่าหันหก
อืม
ปูไปเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งซุ่มเจ็ดหกตัวเนี่ยเจ็ดหกตัวได้ถือถือคักๆดีว่าหัน
อืม
แต่เฮ็ดเหรียญเหรียญเนี่ยว่าถือคักไปอย่าง
อืม
สามตัวเลยมั้ง
อืม
ปิดเบิ่งเจ็ดตัวมันเพราะว่ามีหกว่าหันก็สิบ่ได้ซื้อ
ค่ะ
โอ้ขอข้าเสียดายให้
อืม งานนี่ละปูงานนี่ละจับใส่เป๊ะๆเลยปู
ครับ นั่นแหละ มันมันมาเก่า
อ่า
ลักลอยมัน ลักแสน
อืม
สองครั้งเก่า
อืม
ลักหมื่นกับสองครั้ง
อืม
มาบวกลัก ลักสิบลังหนึ่งครั้งบวกหกคงที่ได้เก่า
อืม ค่ะ
ห้าก้อนได้หก
อืม
สี่ห้าเทียละบ่ผิดจักเทีย
ค่ะ
ลักลอยมัน
ค่ะ
หลักร้อยเงินนี้คือเก่าเลยหลักร้อยมันบ่
นะ ลักลอยเก่ามัน
อืม
อืม
ไปที่ลักลอยเก่าถือหลด
ค่ะอืม
อืม
ถือมาตลอดเลย เก็บเบิ่งแล้ว
อืม
เก้าสองเจ็ดเก้าสองแปด
เก้าสองเจ็ด
เลขวิ่งน้ำหลกเลขวิ่งวิ่ง
เฮ็ดได้หกตัวเด้อ
แปดกับเจ็ด
ค่ะ
อืม
เอาแต่สามตัวเก้า สองเจ็ด
อืม
หมดนี่ห้าก้อนนั้นหก หนึ่งแปด
หกหนึ่งแปดงวดนี้
หกตัวพอดี
ค่ะ
ผู้เห็ด
อืม
อืมก็อ่อนเนาะปูเนาะ
โอ้ยเสียดายแห่งเราผม
อืม
เอาให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่ซุ่มนั่น ว่ามันหาบ่ได้หรอก <laughs> มาเบิ่งในเจ็ดตัวเป็นบ่มีหกวันโอ้มีแต่หนึ่งแปด
อืม
เนี่ยถือ ตัวนี้ก็มาแปดมา ตัวนี้สงสัยนี่ตัวนี้สามเนี่ยตัวที่มาแห้ง
อืม
สามนี่แหละ ตัวเล็ก มีเท่านั้นแหละ ล่างตัวเดียวได้แปดสาม
อ๋อ
อืม
เท่านั้นแหละ
ค่ะแปด แปดสามคือสามแปดปู
แปดสามแปดสามเนี่ยตัวเดียวเลย
แปด แปดสามมันบ่บ่แม่นสามแปด
อืม
บ่
เอา
กลับกลับบอกก็เลยว่า
แต่เอาก็ได้เอาแต่ว่าปูเน้นเน้นที่แปดสามเนาะ
นี่ให้แปดสามตัวเดียวล่าง
สามเม็ดเดียว
อืม
อืม
ตัวเน้น
สามตัวนี่ก็เก้าสองเจ็ด
อืม
จะได้หกตัวพอดีแห้งเอาแต่ตัวนี้ เก้าสองเจ็ด
อืม
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ดเก้าสองแปดเท่านั้นไม่คือ
อืม
ในคู่เดียวนี่แหละ
อ่า ค่ะวันนี้ก็สิ สรุปตัวเลขแนวทางของปูเนาะค่ะ
เออนะมีเท่านี้แล้ว
ค่ะ บน ปูเน้นที่เก้าสองเจ็ด สองเจ็ดสองแปดสี่เจ็ดแต่ว่าปูเน้นที่สองเจ็ดกับสองแปด
กับแปดเท่านั้นนอกนั้นหาแถว
ค่ะ ค่ะ อืม
คู่ไม่มากกว่า
ค่ะ วันนี้เลขล่างก็สิมีสามแปดแปดสามแต่ว่าปูเน้นเน้นที่แปดสามตัวเดียวเนาะปูเนาะ
มีเท่านั้น ตัวเดียวเท่าเดียวเนี่ย
ตัวเดียวโดดๆเด้อค่ะพี่น้องล่างแต่ลักรอบๆเนาะแปดสาม
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะก็ ปู่สามแปดกับฟันธงโค้งสุดท้ายให้แล้วเนาะค่ะเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่